เดี๋ยววันนี้นะครับผมหนุ่มเกษตรนะครับจะพามาดูไม้ไม้พูดง่ายๆก็คือไม้แร หรือไม้สวยงามอีกอีกชนิดหนึ่งนะครับนักสะสมไม้นะครับผมไม่ควรพลาดนะครับต้นนี้นะสวยมากอ้าว สวัสดีเจ้าของสวนก่อนครับผม
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออุเทนครับ
พี่อุเทนนะครับผมเป็นเจ้าของสวน นะครับสวนเราอยู่ไหนครับ
อยู่ที่ร้านกาแฟทวดพันธุ์ครับ
ครับ
ร้านกาแฟทวดพันธุ์จังหวัดชัยนาทครับ
โอเคครับพี่ โอ้โหพี่ก็ ไม้พี่เขานะครับผมไม้ดีๆงั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไม้อะไรนะพี่นะต้นนี้ก็ เป็น
คูณทรัพย์ครับ
อ่าพวกคูณซับพวกอะไรนะ
นางกวัก
อ่าแล้วก็
มั่งมี
มั่งมีนางกวัก
ครับว่าแม่น้ำโขง
นะครับผม แล้วมาในคลิปนี้นะเอาแบบสักสามต้นพอนะครับเดี๋ยวเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านหนุ่มเกษตรนะครับผมอ่าขี่มาแป๊บเดียวประมาณไม่ถึงสิบห้าโลประมาณนั้นแหละมั้งนะครับแต่ว่าจะแนะนำต้นนี้นะครับต้นนี้พี่เขาเจ้าของสวนเขาชอบมากเขาบอกว่า ไปแบบพูดง่ายๆก็คือ มันเป็นไม้ยังไงพี่ลองอธิบายหน่อยครับ
ซากไม้ครับมันเป็นซากไม้ครับผม
นี่พี่
เป็นไม้เก่าไม้โบราณครับ
ไม้เก่าไม้โบราณนะครับผมชุมแสง
ครับผม
นะครับ
เป็นไม้มงคล
ถ้าเซียนไม้ นะครับเซียนไม้ใหญ่ๆไม้ขุดล้อมไม้อะไรนะครับผม เขาน่าจะรู้นะพี่เนาะ
ครับผม
เพราะผมนี่นี่นี่เขาเรียกว่าเป็น
แค่เห็นต้นก็น่าจะรู้ครับ
ใครเห็นต้นก็น่าจะรู้นะครับเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะรีวิวให้ดูว่าอ่าสภาพ อันนี้ก็คือพี่เจ้าของสวนนะครับผมแกว่าแกไป แกถูกใจแล้วแกไปซื้อมาเลยนะครับราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะเพราะว่าไม้มันสวย เดี๋ยวให้ดู ด้านบนก็สวยงามครับ แล้วก็โขดลำต้นด้านล่างนะครับทรงนี้จะทรงคลาสสิก
บอนไซ
บอนทรงบอนไซ นะครับผมเนี่ยดู อ่าหลายคน เอฟ ซี หลายคนว่า ถ่าย ปลายยอดให้ดูหน่อยอ่าวันนี้นะครับหนุ่มเกษตรจะถ่ายให้หมดทุก ทุกจุดนะครับของไม้เลย จะได้บางคนนะครับอยู่อยู่ทางไกล นะครับจะได้ประกอบการตัดสินใจเลยว่าเออมันใหญ่จริง พี่ครับ พี่ครับ ยืนอยู่ใกล้ๆให้ผมหน่อยว่าระหว่างคนกับต้นไม้เนี่ยใหญ่ขนาดไหน นี่นะครับผมประมาณนี้คนสูงร้อยหกสิบกว่า นะครับ เนี่ยดูต้นไม้ครับ นี่นี่คือเจ้าของสวนนะครับหนุ่มเกษตรนะครับ คือท่านไหนนะครับสนใจนะครับเสียท่านไหนสนใจ สอบถามหนุ่มเกษตรได้นะครับศูนย์ แปด เก้านะครับห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ เก้า หนึ่งนะครับเดี๋ยวมาคุยราคากันเดี๋ยวขอถ่ายให้ดูทุกมุมก่อน ประมาณนี้นะครับ พี่ครับลักษณะเด่นมันมีอะไรบ้างต้นนี้
ก็จะเด่นเลยคือได้ไม้ปุ่มไม้โปครับ
ได้ไม้ปุ่มไม้โป
เป็นไม้บอนไซเลยครับ
เป็นไม้บอนไซให้ดู นะประมาณนี้นะครับ
ไม้เก่าร้อย
เป็นไม้เก๋าร้อยขึ้นนะครับคำว่าร้อยขึ้นคือประมาณร้อยปีขึ้นนะครับไม้เป็นตุบเป็นตะปุบตะปับนะครับเป็นไม้ที่มีอายุ นะครับพี่เพื่อน นะครับ อ่าท่านไหนที่นักสะสมไม้นะครับผมถ้าเห็นคลิปนี้คลิปเห็นคลิปหนุ่มเกษตรแล้วนะครับผมสนใจนะ นะครับก็สามารถติดต่อหนุ่มเกษตรนะครับหนุ่มเกษตรเป็นตัวแทน ให้เสี่ยเขานะครับเป็นตัวแทนให้พี่เขา นะครับเชื่อใจได้เลยนะครับผมเดี๋ยวราคาเดี๋ยวให้เจ้าของสวนมาพูดราคาพี่มาพูดราคากับเรา มาครับราคาครับผม ครับผม มานี้นะครับ อ่าเดี๋ยวคุยการส่งนะพี่เนาะพี่ การส่งครับผม การขนส่งทางเราเป็นยังไงครับ
ราคานี้ก็ ทางนี้จัดส่งให้ฟรีครับ
พี่เขาเอาฟรีเลยเหรอ
ครับผม
ไม่ได้แยกส่งใช่ไหม
ไม่ได้แยกต้นนี้จัดส่งให้ฟรีครับ
อ๋อโอเคครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผม
ครับผม
ต้นนี้นะครับผมจัดส่งให้ฟรี อ่าเรามีวงเล็บไหมว่าภาคใต้ยกเว้น ไหมครับหรือว่า
ก็ส่งฟรีทุกที่ครับ
ทุกที่ทั่วประเทศไทย
เฉพาะต้นนี้ครับ
โอ้เฉพาะต้นนี้เลยครับเสี่ยเขาจัดการให้นะครับผมฟรีเลย
ครับผม
ครับราคาครับผม
ก็อยู่ ประมาณสิบห้าครับ
อ่ะสิบห้านะครับแสนห้านะครับผมราคานี้
ครับผม
นะครับ ไม่แพงเพราะว่าไม้เนี่ยมันเป็นไม้เก่า นะครับไม้เก่าคำว่าไม้เก่าคือไม้ ไม้ฟอร์มดีอายุ นะครับไม่ต่ำกว่าร้อยปี นะครับ พูนทรัพย์นะครับต้นพูนทรัพย์แล้วก็ทรงดีทรงคลาสสิกนะครับทรงบอนไซ อ่าท่านไหนสนใจนะครับศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ เก้า หนึ่งนะครับผ่านหนุ่มเกษตรได้เลยนะครับหรืออยากดูต้นจริงนะครับพี่เพื่อนถ้าอยากดูต้นจริงก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามหนุ่มเกษตรบอกว่าที่ไหนสวนที่ไหนนะครับสวนอยู่ที่ชัยนาทนะครับตะเลิดสะพานใหม่ชัยนาทมานะครับผมอ่ามาได้เลยแต่ว่าโทรสอบถามหนุ่มเกษตรได้นะครับศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ เก้า หนึ่งนะครับผมอ่าพี่เอาตรงไหนอีกเอาตรงนี้เนาะ เอาต้นไหนครับ
ต้นนี้ก็ได้ครับพุทซับพี่
โอเคคุณซับเอาต้นสวยๆ นี่พี่เขาจะพามาดูนี่คือเฮียเจ้าของสวนนะครับเสี่ยเจ้าของสวนเลยใจดีด้วย
ครับผม พูนซับครับ เนี่ยพูนซับหมดเลยพี่ พี่นะ
สวนนี้นะครับพูนซับเยอะด้วย นะครับผม อ่าต้นนี้ก็ฟอร์มดี ลักษณะกิ่งก้างนะครับท่านไหนชอบกิ่ง นะครับแบบนี้ จัดได้เลยครับผม ทรงต้นดี อ่าประมาณนี้นะครับพี่เนาะ
พร้อมจัดเลยครับ
ฟอร์มดีนะครับผม ต้นตรงนะครับกิ่งก้านออกมาสวยงาม นะครับได้ทุกจุดเลย เดี๋ยวให้รอใบมันแตกเยอะๆนะครับไม้มันจะสวยแล้วเป็นร่มเป็นเงาดีเนาะ อ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ดู
พร้อมจัดแน่นอน
ให้ดู ลำต้น ให้ดูลำต้นก่อนครับ อ่าเพื่อหลายคนหลายท่านอาจจะชอบลำต้นโชว์รากโชว์อ่า โขดรากอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วจะมาดูกิ่งก้าน วันนี้อากาศร้อนหน่อย ประมาณนี้นะครับผม อ่าเราสามารถวัดได้ไหม เสีย ว่าประมาณกี่นิ้วความ
ถ้าประมาณตอนนี้อยู่ต้นนี้อยู่ที่ประมาณหน้าที่ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ดนิ้วครับ
อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดนิ้วคร่าวๆนะพี่เนาะ
ครับ
คร่าวๆครับประมาณยี่สิบเจ็ดนิ้วความสูงอยู่ที่ประมาณสักแปดเมตร
ประมาณเจ็ดเมตร
เจ็ดเมตรเนาะ
ครับ
นะครับผมจาก
พร้อมจัด
ตัวนี้สวยมากเลยนะครับ ฟอร์มสวยฟอร์มดี สวยนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาสอบถามราคากันนะครับผมท่านไหนอยากจะมาดูต้นจริงนะครับสอบถามสอบถามได้นะครับผมโอเคครับผมประมาณนี้ เสียเท่าไหร่ครับผม
ต้นนี้หน้าร้านเปิดอยู่สี่หมื่นห้าครับ
หน้าร้านเปิดที่ สี่หมื่นห้าพัน
ครับ
ราคานี้ไม่รวมส่งใช่ไหมครับ
ไม่รวมส่งครับ
ต้นนี้ไม่รวมส่งนะครับผม เนี่ย สวยมากนะครับ ต้นอะไรนะครับ
คูณทรัพย์ครับ
ต้นพูนทรัพย์ท่านไหนสนใจนะครับผมฟอร์มดีกิ่งสวย นะครับเอาไปตกแต่งสวนได้ นะครับเอาไปจัดสวนเอาไป ตกแต่งเนาะสวยนะครับพี่เนาะสวยครับต้นนี้ครับสวยแล้วต้นข้างหน้าก็คือเป็นต้น
ครับผม ว่าแม่น้ำโขงครับ
ว่านแม่น้ำโขงไปดู
ว่าแม่น้ำโขง
ว่า ว่าแม่น้ำโขง
ตรงนี้เทพมาก
ทรงทรงสวยอีกแล้วทรงนี้ทรงดี
มีแต่ไม้ลีลาครับร้านนี้
อ่าเพราะว่าคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่นะครับผมเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่ก็ต้องจัดไม้ที่ยุคใหม่ทันสมัย นะครับผมเอาประมาณนี้นะครับ ว่าน้ำโขง ให้ดู ตรงนี้ เขาจะมีเสน่ห์หน่อยเขาจะเป็นโพรง โพรงเป็นโพรงคลาสสิกนะครับตรงนี้ครับ แล้วก็ลำต้นใหญ่ ประมาณกี่นิ้วครับเสียครับ
สามสิบครับ
มันเป็น ประมาณสามสิบ นะครับประมาณสามสิบนิ้วเนาะ
ครับผม
นะครับความความความกว้างนะ
ครับความใหญ่
ความใหญ่นะครับผมแล้วต้นนี้มันจะมีลักษณะเด่นคือมันเป็นตะปุบ
หัวมังกรเลยครับ
เป็นหัวมังกร อ่ะให้ดู หัวมังกรยังไงประมาณนั้นครับผมให้ดูทรงสวย ว่าน้ำโขง ประมาณนี้ครับ
ไม้ลีลาไม้คลาสสิก
เป็นไม้คลาสสิกไม้ลีลาอ่ะหัวเสียดจะพาเดินรอบๆเลย จะได้จะได้เห็นนะครับประกอบการตัดสินใจ พี่เพื่อนนะครับท่านไหนอยากได้ไม้ตัวไหนอยากชอบไม้ประเภทอะไรนะครับผมคอมเมนต์มานะครับให้หนุ่มเกษตรหาให้เดี๋ยวจะประสานงานกับเฮียเจ้าของสวนให้นะครับเผื่อแกหาได้นะครับผมไม้มงคลไม้อะไรก็ได้นะครับ เราสามารถจัดหาไม้ได้นะครับผม เอาประมาณนี้ สวยมาก นี่นี่นี่ มันจะมีแบบนี้ด้วย เป็นโพรงเนาะเสีย
ต้นหน้ ต้นเดียวกัน
ต้นหน้ากับต้นเดียวกันเนาะ
ครับเป็นไม้คลาสสิก
เป็นไม้คลาสสิกนะครับเฮียบอกนะ โอเคครับ เท่าไหร่ครับเสี่ย
ต้นนี้ก็เปิดไว้ที่เจ็ดสิบห้าครับ
ต้นนี้นะครับว่าน้ำโขงเนาะ
ครับผม
เปิดไว้ที่เจ็ดหมื่นห้าราคานี้เป็นราคาไม่รวมส่ง
เจ็ดหมื่น ราคาไม่รวมส่งครับ
ราคานี้ไม่รวมส่งนะครับแต่ทางเรา มีเครนมีอะไรพร้อม
ครับ
ปลูกจัดส่งแล้วก็ปลูกด้วยทุกอย่างด้วยรับประกันด้วย
ทุกอย่าง ครับผม
นะครับส่วนนี้เขา ใจใหญ่พึ่งได้แน่นอนนะครับผมมาตรฐานแน่นอนนะครับ ต้นไหนอีกครับเฮียตัวนี้เนาะ
ครับ
อ่ะตัวนี้ก็ว่าน้ำโขงเหมือนกันเนาะ
ครับ นี้จะไม้คลาสสิก
อันนี้จะมาคลาสสิกนะครับผม ประมาณนี้ สวยงามครับ ต้นนี้เท่าไหร่ครับเสีย
ต้นนี้เปิดไว้เก้าสิบกว่าครับ
ต้นนี้มันต้นใหญ่ครับ
เป็นไม้โบราณไม้คลาสสิกครับ
ต้นนี้เป็นไม้โบราณไม้คลาสสิกนะครับผม อ่าให้ดูประมาณนี้คร่าวๆนะครับเผื่อสนใจนะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมนะครับทักหาหนุ่มเกษตรได้ นะครับผมหนุ่มเกษตรนะครับเป็นตัวแทนของเฮียเป็นนะครับในสวนนี้นะครับ อ่าทุกขั้นตอนทุกอย่างนะครับหนุ่มเกษตรก็ต้อง ให้เฮียเขาจัดการให้นะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งนะเฮียเนาะนะครับผมหรือว่า
แล้วก็จิกเป็นจิกใหญ่
อันนั้นอันนั้นจิกใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับจิกกอใหญ่
ไปไปดูกันจิกก็ใหญ่ถ้าเผื่อมีใครชอบจิกแบบนี้ หนุ่มเกษตรก็จะขอ อัปเดตประมาณนี้นะพี่เพื่อนนะครับแล้วก็ท่านไหนอยากดูต้นไหนแบบไซส์ใหญ่ๆมีนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะค่อยๆอัปเดตให้ดูนะครับ ให้ดูแบบพิจารณากันทีละต้นทีละต้นไปเลยว่า อันนี้จิกใหญ่เนาะเสีย
สิบกว่าลำครับสิบสี่ลำ
สิบสี่ลำ
กอใหญ่มาก
โอ้โห อ่าท่านไหนชอบแบบนี้สไตล์นี้ ชอบไม้กอสไตล์ไม้กอ นะครับ สวยครับผม เนี่ยเสียเขาหาไม้นะครับเขาหาไม้มาแบบสไตล์แบบคลาสสิก สไตล์สไตล์แบบวัยรุ่นวัยรุ่นเนาะชอบ ชอบแบบคลาสสิกนะครับผมเอาประมาณนี้แหละ นี่นะครับ เท่าไหร่ครับเสีย ต้นนี้
ตัวนี้ก็เปิดไว้ที่เจ็ดสิบห้าครับ
ต้นอะไรนะครับต้นนี้
จิกครับ
ต้นจิกนะครับเปิดไว้เจ็ดสิบห้า เปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าพัน ราคานี้
หน้าร้าน
หน้าร้านนะครับราคาหน้าร้านนะครับพี่เพื่อน ท่านไหนที่จะแวะเข้ามานะครับผมอยากจะเข้ามาชมติดต่อหนุ่มเกษตรได้หนุ่มเกษตรจะพามานะครับผมแล้วก็มาติดต่อกับทางเสียเขาได้เลยนะครับมาพูดคุยต่อรองราคาเล็กๆน้อยๆมาพูดคุณพูดกันได้นะครับผม อ่ารับประกันนะครับเสียเขารับประกันให้ได้นะครับผม โอเคประมาณนี้ นะครับหรือว่าจะสอบถามหนุ่มเกษตรนะครับศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ เก้า หนึ่งนะครับหนุ่มเกษตรก็ต้องผ่านนะครับมาติดต่อหาเฮียอยู่ดีนะครับผมหรือจะมาดูต้นจริงก็สามารถเข้ามาได้นะครับผมประมาณนี้เนาะเสียเนาะแล้วเอาต้นไหนอีกครับไอ้แถมต้นหนึ่ง
ต้นไหนก็ได้ กระโดนกระโดนใหญ่ดีกว่ากระโดน
เสียครับต้น เออกระโดนกระโดนอยู่ไหนเสีย
กระโดนก่อนหน้า
อ่ะไปไปดูกระโดนเผื่อท่านไหนชอบกระโดน นี่นะครับผมเจ้าของสวนนะครับเสียนะครับผม นี่ประมาณนี้ แต่จะหาว่าหนุ่มเกษตรไม่มีตัวตนเลยเดี๋ยวอย่างนี้อย่างนั้นมั่วหรือเปล่าอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมนี่ ของแท้แน่นอนครับ เสียมีร้านกาแฟด้วยเนาะ
ครับมีร้านครับร้านกาแฟทศพันธ์ครับร้านเจ๊ครับ
ฝากร้านด้วยครับ ตรงนี้เนาะ
ครับผมพื้นที่เดียวกัน
มีร้านกาแฟจิบกาแฟแล้วมาดูต้นไม้ใหญ่ๆนะครับผมสามารถมาเที่ยวที่สวนได้นะครับผม
ครับ นี่ครับกระโดนคู่นี้กระโดนทั้งคู่ครับ
โอ้โห
ต้นนี้ก็เหมือนกัน
อ่ะ เอาดูต้นนี้ไปก่อนแล้วกัน อ่ะดูต้นนี้ไปก่อนนะครับ เอ่อต้นกระโดน ต้นกระโดนต้นกระโดนเดี๋ยวหนุ่มเกษตรให้ดูรอบๆนะครับ ประมาณนี้ อ่าหลายคนหลายท่าน เสียครับหน้าเท่าไหร่ครับประมาณคร่าวๆก่อน
หน้าประมาณสามสิบห้าครับผม
หน้าประมาณสามสิบห้านิ้วเนาะแต่นะ
ครับ ต้นนี้สามสิบหกเอาชัวร์ๆเลยสามสิบหก
แต่ เอาชัวร์ๆเลยสามสิบหกนะครับ
ครับต้นนี้สี่สิบสอง
แล้วต้นใหญ่ต้นนู้นสี่สิบสอง ต้นนั้นสวยมากนะครับลำต้นใหญ่ๆเลย สี่สิบสองนะครับ สี่สิบสองนิ้ว
ครับผม
แล้วก็ความสูง ไล่เลี่ยกันเลย น่าจะเท่าๆกันนะเฮียเนาะ
ครับผมอันนี้เป็นไม้คลาสสิก
ท่านไหนชอบต้นกระโดนไม้คลาสสิกแล้วก็อายุเยอะๆเป็นปุ่มเป็นปุ่มนะครับต้นนั้นก็สวยต้นนี้ก็สวย ต้นนี้ก็ในลักษณะกิ่งก้านนะครับก็เข้ารูปดีแต่ว่าถือว่าใช้ได้สวยงาม นะครับ ประมาณนี้ อาจจะร้อนหน่อยแล้วก็อาจจะโชว์รากนิดนึงนะครับเห็นรากใหญ่ไม้สภาพนะครับสภาพดี
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สภาพร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเสียเขารับประกันให้เลย นี่ประมาณนี้ ต้นใหญ่นะครับพี่เพื่อนหน้าเท่าไหร่นะเสีย
สามสิบหก
อันนี้หน้าสามสิบหก
อันนี้สี่สิบสอง
อ่ามาดูต้นนี้ต้นนี้สี่สิบสอง
ไม้คลาสสิก
สี่สิบสองเป็นไงอ่ะมาดูกัน อาจจะกล้องอาจจะแพลนไว้นิดนึงนะครับผม สวัสดีครับ อาจจะแพลนไว้นิดนึง เพราะว่าหนุ่มเกษตรต้องให้ดูระบบ ระบบราก นะครับโชว์รากแล้วก็ โชว์ระบบ แบบนี้ ถ้าเผื่อเราเอาไปปลูกนะครับพวก รากใหญ่ๆนะมันเป็นเป็นไม้ที่ว่ามันมีเสน่ห์ มันคลาสสิกมันมีเสน่ห์ นะครับความสวย ต้นกระดน จะให้ดู ทรงดีทรงสวยครับ ทรงดีมากเลย ต้นนี้นะหนุ่มเกษตรแนะนำนะครับผมแล้วเขาจะมีอ่าการเอียงเอียงตัวนิดนึงคล้ายๆแบบทรงคลาสสิกนะครับเดี๋ยวให้ดูนะ มันจะเอียงนิดนึง แล้วก็สวยสวยงามครับต้นนี้ครับสวยงามมากเลย เสียความสูงประมาณเท่าไหร่ความสูงครับ
ต้นนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณเจ็ด เมตรเจ็ดเจ็ดเมตรบวก
เนาะ
ครับ
สูง นะครับเดี๋ยวมาสอบถามราคากับเสี่ยว่าเสี่ยเขา คิดค่าหน้าร้านราคาหน้าร้านเท่าไหร่นะครับผมประมาณนี้ อ่าให้ดูนะครับต้นกระโดนสภาพนะครับตอนนี้ก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งสองต้นนะเผื่อท่านไหนชอบนะครับผม
ครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่ครับ
อ่าต้นที่ว่า ต้นที่ว่ากี่นิ้วนะสามสิบหก
สามสิบหกครับ
สามสิบหกนิ้วราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดอยู่แปดสิบห้าครับ
ต้นนี้นะครับเปิดไว้ที่แปดสิบห้า แปดสิบห้าไม่รวมส่งนะเสี่ย แปดสิบห้าไม่รวมส่งนะครับต้นกระดน โอ้ยใบอะไรทรงสวยเขาตัดแต่งไว้ให้พร้อมส่งเลยนะครับผมเนี่ยสภาพดีมากสวยงามมากอ่าแล้วต้นนี้ครับอ่าสี่สิบ สี่สิบเท่าไหร่นิ้วนะสี่
หน้าสี่สิบสองครับ
สี่สองนิ้วนะครับหน้าครับผม ประมาณเท่าไหร่ครับเฮียเอาราคา
ต้นนี้เปิดอยู่แสนสองครับ
ต้นนี้แสนสองนะครับ
ต่อรองได้
อ่า เสียเฮียนะครับที่ทำ จัดงานจัดสวนนะครับผมถ้าเจอคลิปหนุ่มเกษตรแล้วนะครับผม ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับไม้สวยๆแบบนี้นะครับ ไม้สวยๆแบบนี้แล้วก็ อ่าเสียเขารับประกันคุณภาพด้วยนะครับผม
ใกล้เคียงคุยกันได้ครับ
อ่าใกล้เคียงนะครับคุยกันได้เลย นะครับ โอเคสวยงามเอาประมาณนี้ แล้วก็ต้นอื่นๆเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะมาอัปเดตให้พี่เพื่อนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็จะมีลูกค้าจาก อ่ากรุงเทพนะครับนัดมาดูต้นไม้ที่สุพรรณบุรีนะครับหนุ่มเกษตรก็จะต้นนั้นเดี๋ยวคลิปหน้า
ปูนซับครับผม
สวยต้นนั้นก็สวย
ข้างหลังนี่เป็นเสม็ดแดง อันนี้นางกวักครับ
ต้นนี้ก็ เอาพี่ต้นนี้ก็สวยนะ
ครับมั่งลองได้ครับ
เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเจอกันใหม่นะครับผมนี่แหละ
มั่งมี
มั่งมี นะ
เทพแล้วครับ
โอ้โห ยิ่งยิ่งอยู่นานยิ่งเจอไม้สวยนะครับสวนนี้นะครับนี่ดูหน้าเจ้าของสวนไว้นะครับสวนที่อยู่ที่อ่าพิกัดที่ไหนครับ
ครับ ร้านกาแฟทั่วพันครับจังหวัดชัยนาท
อันนี้อำเภอเมืองเนาะ
อำเภอเมืองเลยครับผม
อำเภอเมืองนะครับ
ครับผม
มีสวนเดียว ที่ไว้ที่ที่ว่าสวนใหญ่
ครับผม ครับผม
เป็นไม้ขุดไม้ล้อมที่ไม้มงคลนะครับเป็นเป็นที่เดียวนะครับ
ครับ ครับผม
เฮียชื่ออะไรนะ
ชื่ออุเทนครับผม
โอเคถ้า เอฟ ซี หนุ่มเกษตรพี่ๆเพื่อนนะครับสนใจยังไงก็ติดต่อหนุ่มเกษตรไว้ก่อนนะครับหนุ่มพ่อหนุ่มเกษตรเป็นตัวแทนของเฮียเขา
ครับผม
นะครับถ้ายังไงก็ค่อยกันว่ากันอีกทีนึงสอบถามหนุ่มเกษตรได้ นัดมาดูที่สวนก็ได้
ครับผม
นะเฮียเนาะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับเฮียครับ
ยินดีครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ